รู้หรือไม่มีคนตายเพราะเป็นทาสแมว และรู้หรือไม่ ว่าทาสแมวนั้นมีมานานมากขนาดไหน ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูรายการวาดไปเล่าไปใน EP นี้กันเลยครับ โยก็สวัสดีครับผมอาร์ช่องอาร์ที่ผมไม่อาร์ก็สามารถดูได้นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการวาดไปเล่าไปรายการที่เราจะเอาสิ่งต่างๆ มาเล่าให้ฟังแล้วก็มาวาดรูปประกอบไปด้วยนะวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 กับการเล่าเรื่องของทาสแมวและน้องแมวน้องเหมียวต่างๆนะครับ คนที่เป็นทาสแมวไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ทาสแมวว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณขนาดไหนมีมานานขนาดไหน แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการว่าเป็นทาสแมวแล้วถูกฆ่าตาย ถูกเผาทำไมล่ะ เป็นทาสแมวแล้วทำไมต้องถูกเผา ถ้าอยากรู้กันแล้วก็เราไปดูคำตอบกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจเกี่ยวกับทาสแมวไปดูเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะรู้เรื่องราวต่างๆของทาสแมวหรือว่าน้องแมวนะครับ เราจะมารู้เกี่ยวกับประวัติของน้องแมวสักเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับ น้องแมวนะครับหรือว่าน้องเหมียวของเรานะครับ ก็มาจากต้นตระกูลของเสือไซบีเรียนนะครับ แล้วก็ มีพื้นฐานของความเป็นคล้ายๆตระกูลเกี่ยวกับข้องกับเสือมาก่อนนะครับ ซึ่ง น้องแมวนะครับจะมีระยะการตั้งครรภ์ประมาณ 58 วันถึง 67 วันนะครับ อายุประมาณ 2 ถึง 16 ปีนะครับ แล้วแต่อาศัยตามธรรมชาตินะทุกคนก็การหลับนอนของน้องแมวเนี่ยก็จะประมาณ 12 ถึง 16 ชั่วโมงต่อวันกันเลยนะซึ่งว่างเมื่อไหร่ก็นอนนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ น้ำหนักโดยรวมของน้องแมวก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 โล 3 โลจุด6ถึง 4 โล และสำหรับคำว่าทาสแมว ทาสแมวคืออะไรสำหรับหลายคนที่สงสัยนะครับ ทาสแมวก็คือ คนที่ชอบน้องแมวนะครับ ชอบความน่ารักของน้องแมว มีความเลี้ยงแมว มีความแบบว่า พิถีพิถันสำหรับเรื่องแมวทุกอย่างนะครับ ยกให้แมวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการซื้อนู่นซื้อนี่ให้ยอมน้องแมวทุกอย่าง ก็ถือว่ากลายเป็นทาสของน้องแมวไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับต่อไปเราก็มาเข้าสู่ ประวัติศาสตร์ชาติแมวกันเลยดีกว่าทุกคนก็ ประวัติศาสตร์ของทาสแมวนั้นมีมานานกว่าที่ทุกคนคิดครับ ให้เดานะครับว่า มีมานานขนาดไหนอ่ะ10 ปี 20 ปี 30 ปี 100 ปี หรือ 200 ปี ทายถูกกันหรือเปล่าครับ อ่ะเฉลยครับ ประวัติศาสตร์ทาสแมวมีมายาวนานกว่า 4,000 ปีนะทุกคน โดย ชาวอียิปต์ยุคโบราณนะครับ ได้นำแมวป่าของแอฟริกานะครับ มาเลี้ยงเพื่อที่จะขับไล่หนูนะครับ เพราะว่าหนูเนี่ยจะเป็นพาหะนำเชื้อโรคแล้วก็มาทำลายผลผลิตทางการเกษตรของพวกเขานะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของทางอียิปต์เลยก็ว่าได้นะทุกคน ถ้าใครตายเนี่ย ถ้าใครฆ่าแมวตายเนี่ยทุกคน ชาวอียิปต์ถือว่ามีความผิดถึงขั้นประหารชีวิตกันเลยทีเดียว นี่คือความผิดมหันต์เลยครับกับการ ฆ่าแมวผู้ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณ ถ้าว่า แมวบ้านไหนเกิดตายขึ้นมา คนในครอบครัวนั้นต้องโกนคิ้วเพื่อไว้ทุกข์ให้กับแมวตัวนั้นด้วย เดี๋ยวก่อนทุกคน เนี่ยแมวตายทำไมต้องโกนคิ้ว แล้วโกนคิ้วมันได้อะไร โอ้ my god ไอเป็นความเชื่อของเขานะครับ ก็ ทีนี้นะทุกคนเราก็จะมาพูดถึง การค้นพบที่ทำให้รู้ว่าทาสแมวนั้นมีมาตั้งนาน เพราะว่ามีการขุดพบ มัมมี่แมวโบราณ กว่า 300,000 ตัวกันเลยทีเดียวนะ วิหารของเทพีเบเชกนะครับของอียิปต์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรารู้ว่ามันมีทาสแมวหรือว่าประวัติศาสตร์ที่จารึกกันมานานประมาณนี้นะครับของอียิปต์นั่นเอง จากอียิปต์โบราณเราจะมาพูดถึงแมวในยุคกลางกันบ้างดีกว่านะครับ แมวในยุคกลางนะครับ ในสายตาของชาวยุโรปกลางแล้วเนี่ยมันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่น่ารักอย่างที่ทุกคนคิดนะทุกคน เพราะว่าเขาอ่ะคิดว่าแมวอ่ะเกี่ยวข้องกับพวกปีศาจร้ายซาตาน หรือว่าภูตผีปีศาจอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาเห็นว่าแมวเนี่ยหากินในยามกลางคืน ไม่ค่อยสุงสิงกับคนนะครับ ก็เลยผูกโยงไป ในทางที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่นะทุกคน และ ในทางแม่มดก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะแมวสีดำด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ ผู้คนเนี่ยไม่ชอบหรือว่าตามล่ากันเลยทีเดียว เพราะว่ายุคนั้นก็เป็นยุคของการล่าแม่มดอยู่แล้ว และที่ยิ่งหญิงแก่คนไหนถูกสงสัยว่าเป็นแม่มดอยู่แล้ว แล้วเลี้ยงแมวที่เป็นสีดำด้วย ก็จะถูกชาวบ้านนะครับนำไปเผาทั้งเป็นพร้อมแมวกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทาสแมวที่เลี้ยงแมวอยู่ดีๆ ก็โดนเอาไปเผาทิ้งนะครับ ซึ่งเป็นหญิงแก่ๆที่เป็น คนที่ชอบความน่ารักของน้องแมวเนี่ยทุกคน กลับจะต้องไปถูกเผาโดยที่ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่า พวกเขาเหล่านั้นคิดว่าเป็นแม่มดเท่านั้นเองนะทุกคน นี่ก็ทำให้ในยุคนั้นแมวได้ถือว่าลดน้อยลงอย่างมากในยุคกลางทุกคนแล้วผลกระทบต่อมาคือเมื่อแมวไม่อยู่เป็นไง เมื่อปริมาณแมวน้อยลงทำให้ปริมาณหนู มากขึ้นก็คือแมวไม่อยู่หนูร่าเริงนั่นเองทุกคนทีนี้โรคระบาดที่ตามมาจากการที่ปริมาณหนูเยอะขึ้นทำให้ โรคภัยไข้เจ็บนั้นได้ฆ่าชีวิตของคนยุโรปไปมากกว่าหลายล้านคนกันเลยทีเดียวสุดท้ายนะครับ มนุษย์ก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทำให้แมวนั้นต้องกลับมามีบทบาทอีกครั้งในปัจจุบันนั่นเอง ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับแมวและก็แม่มดยังมีผลต่อ ผลงานเขียนอย่าง แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังอีกด้วย ซึ่ง ในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับน้องแมวสุดน่ารักด้วยนะครับ ซึ่งมีตัวเด่นๆอะไรกันบ้างก็มีหนึ่งนะครับเทอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นคู่หูก็คือน้องแมวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารโรงชื่อฟรีนนะก็จะมีแมวเป็นคุณนายนอริสเนาะแล้วก็จะมี ศาสตราจารย์เดโดเลสแอมบิดนะครับซึ่งเป็น ตัวละครที่แบบว่ามีคนเกลียดมากเลยนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยชอบจะมีของตกแต่งเป็นแมวนะครับแล้วก็จะมี สัตว์ ผู้พิทักษ์เป็นแมวด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีต่างอื่นอีกมากมายที่เกี่ยวกับแมวเล็กๆน้อยๆก็จะมีที่กลายร่างเป็นแมวก็มีอย่างเช่น ศาสตราจารย์มักกะนากัลนะครับซึ่ง แปลงร่างเป็นแมวได้ก็เป็นไงกับเรื่องราวของทาสแมวหรือว่าน้องแมวที่น่ารักน่าสดใสในอีกมุมมองหนึ่งนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับ EP น่าจะเป็นไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะ